ครับผม ฮีตฮอยวิถีประเพณีของชาติพันธุ์ต่างๆ นะ วันนี้ก็มานั่งดูนะฮะ มานั่งดู เรียกว่าสล่าหรือว่าป้อหนาน เขากำลังเขียนยันต์นะ เขียนเตียนนะ เป๋นหยัง เป๋นหยัง
ไหน
อันเนี้ยเป๋นหยัง เป๋นยันต์นะ เป๋นเตียนนะ เป๋นหยังใส่มันนะ
ใส่เตียน
เอาใส่เตียน
ถุงเตียน ถุงเตียน
ถุงเตียน ครับผมนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะผม ที่เขาจะใช้ในการสีเตียนนะผม ทาเทียนตรงนี้นะ เทียนนี่เขาจะ ทางนี้เขาจะนิยมนะ จุดเพื่อเสริมดวงเสริมโชคชะตาอะไรต่างๆ นะครับผม ที่นี่นี่ ถ้าเวลาเขาทำนี่เขาจะมีเรียกว่าผู้รู้นะฮะ ผู้รู้ที่สามารถที่จะทำเทียนตรงนี้ได้ ก็จะมีการเขียนอักขระภาษา อักขระภาษานี่ใส่ในกระดาษ อันนี้กระดาษสา ใจ้กระดาษสาจ้ะ กระดาษอะไรอะ
กระดาษได้ กระดาษ เหมือนกระดาษสา
เหมือนกระดาษสา อ๋อ แล้วก็จะมีนะฮะ คล้ายๆ เป็นยันต์นะฮะ เป็นยันต์ ยันต์เทียน เป็นยันต์ เป็นยันต์โชคชะตา เป็นชื่อ เรียกว่าโชคชะตา ดวงประจำเกิด ดวงประจำวัน อะไรประมาณนั้นนะผม แล้วก็ถ้ามันจะมีหลากหลายนะผม เพราะว่าจุดเทียนตรงนี้ก็จะเรียกว่าเทียนโชคชะตาก็มี เทียนสืบชะตาอายุก็มีนะ เทียนคล้ายๆ เทียนโชคลาภ ตอนนี้ดูพ่อลุงเขากำลังเขียนนะ เป็นอักขระภาษา อักขระภาษานี่จะเป็น อักขระภาษานี่เป็นของไทคืนนะครับ เดี๋ยวจะดูเขาจะทำอะไรยังไงฮะ ตอนนี้ก็เป็นเทียนอยู่ เทียนแต่ยังไม่มีไส้นะ ตอนนี้เขากำลังเขียนไส้เทียนอยู่ เขียนบรรจุหรือว่าเขียนตรงในที่กระดาษสานะ แล้วก็จะนำมาบรรจุตรงนี้นะ ดูเทียน เดี๋ยวจะได้ดูเขาทำนะ ไม่รู้อะไรไง ราคาเล่มละเท่าไหร่ยังไม่รู้นะ ครับผม มาดูกระบวนการการทำเทียนนะ ตรงนี้กำลังทำไส้นะผม ทำไส้เทียน แล้วก็เดี๋ยวเขาก็คงจะเอาบรรจุตรงนี้นะ จะมีอุปกรณ์ด้วย อันนี้คนหนึ่งเล่มหนึ่งนะ คนหนึ่งเล่มหนึ่งนะ กว่าตึงหลายคนเล่ม ฮะ
เดียวเนี่ยสี่เล่ม
คนเดียวสี่เล่ม อ๋อ
อันนี้เตียนร้อยเคราะห์อุ้มบาตรแปดประการ
อ๋อ
คนร้อยเคราะห์อุ้มบาตร
แล้วก็มาได้ แล้วแหมเล่มล็อกเป็นหยัง
แล้วก็เตียนปกชะตา
เตียนชะตา แล้วแหมล็อก
เตียน
เตียนโจก
เตียนโจก เตียนเล่ม เตียนดาบ
เตียนโจก เตียนดาบ สี่เล่มเนาะ อ๋อ ครับผม ก็เขาจะทำ เรียกว่าชุดหนึ่งจะมีสี่เล่มนะ ราคามารู้ <laughs> เล่ม
เล่ม 100
อ๋อ บูชา เรียกว่าเช่าบูชาเล่มละ 100 บาทครับผม
ถูกๆ ไว้
ถูกๆ <laughs> โฆษณาขายเหอะ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดให้เปิ้นถูกหวย ถูกหวย ถูกเลขนะ กำมันจะมาหลายๆ กันนะ <laughs> จ้าเนาะ ครับ ตรงนี้เป็นขี้ผึ้งที่เขาทำตรงนี้นะ เดี๋ยวจะดูกระบวนการการใส่ ดูกระบวนการการเขาใส่นะ ตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวจะได้ดูนะฮะ ตอนนี้เขากำลังบรรจุ อ๋อ อิ่มไหนกันง่ายๆ กัน
ง่ายกว่า
ครับผม ดูกระบวนการเขาทำสีเทียนนะ วันนี้พามาดูใกล้ชิดนะฮะ เทียนโชค เทียนลาภ เทียนชะตา เทียนสะเดาะเคราะห์ ถ้าทางล้านนาของเราก็ทางภาคกลางก็มีนะครับผม แล้วก็บางทีนี่เขาจะคล้ายๆ อย่างมีชื่อนามสกุล อายุ วันเดือนปีเกิดนะฮะ เขียนใส่เทียน ตรงนี้น่าจะเรียบร้อยนะ
มา แกะออกมาแล้ว เตียนที่ไหนเตียน
ครับผม ครับผม เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูอีกครั้งนะฮะ เดี๋ยวดูต่อนะฮะ ว่าจะเป็นอะไรไงนะครับผม มาดูต่อนะ กระบวนการการทำเทียนตะกี้นะ ทำไปเสร็จไปหนึ่งเล่ม แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเสร็จหนึ่งเล่มนะ แล้วก็เขาจะบรรจุ เรียกว่าไส้เทียนนะ ไส้เทียนที่เขียนอักขระภาษา ชื่อวันเดือนปีเกิดของผู้เป็นเจ้าของเทียนนะครับผม เจ้าของเทียนแล้วก็ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งเล่ม ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเรียกว่า กระบวนการการสีเทียน ทำเทียนนะ อันนี้ก็เป็นแบบของทางเชียงตุงครับผม ไตเขิน แล้วก็เขาจะบรรจุไส้ใส่ที่เทียนนะ ใส่ที่เทียน ราคาเล่มละ 100 บาทนะครับผม ไม่แพง <laughs> สนใจติดต่อได้ที่หนานหลงล่าเมืองนะ ก็ถือว่าตำรานะครับผม เป็นก็ต้องมีตำราเรียนรู้นะ ทางนี้ต้องเรียนรู้โหราศาสตร์นิดหนึ่งนะ โหราศาสตร์ก็เรียนรู้วันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆ ชะตาดวงต่างๆ นะ ถึงจะทำได้นะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอาชีพ แต่ว่าอาชีพก็ว่าได้นะผม แล้วก็เรียกว่าเป็นของ เรียกว่าทำในชุมชนท้องถิ่นนะผม ปกติถ้าไปที่วัดก็อาจจะเห็นพระเขาทำนะ ตรงนี้ชาวบ้านเขาทำนะผม ครับผม วันนี้คือหนึ่งในกระบวนการการทำสีเทียนนะ แบบของทางเชียงตุงนะผม เอาอี้ก็เรียบร้อยเนาะ เอาอี้ก็ใส่เรียบร้อยเนาะ ฮะ ไอ้สองเล่ม 200 นี่ สองเล่ม 200 บาท ขันตั้งมาละ 200 บาท เหลืออีกสองอัน สนใจติดต่อได้ <laughs> ครับผม อันนั้นก็กระบวนการการทำเทียน ครับผม ขอบคุณครับผม เดี๋ยวดูต่อนะฮะ ขี้ผึ้งนี่เป๋นขี้ผึ้งแต๊ก่อ หรือว่าขี้ผึ้งสมัยใหม่ ผสมอะ ฮะ อ๋อ อ๋อ ขี้ผึ้งนี่ ขี้ผึ้งมันเป๋นแผ่นนะ เฮามาต้มคนเดียวนะกะ ฮะ อ๋อ ครับผม ก็ขี้ผึ้งที่เขาจะซื้อมาตลาดเป็นแผ่นนะ แล้วก็มาลนไฟสีไฟให้มันเป็นเล่มนะผม ให้ผลสีให้มันเป็นเล่มเป็นแท่งนะผม ครับผม ขอบคุณครับผม